สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake ช่วงนี้นะครับก็ใกล้เทศกาลนะครับไหว้พระจันทร์เนาะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมไหว้พระจันทร์นะ คลิปนี้ผมก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะครับมาทำขนมไหว้พระจันทร์กินเองนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมทำด้วยนะครับจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับเรามาเตรียมน้ำเชื่อมสำหรับขนมไหว้พระจันทร์ก่อนนะครับก็จะมีน้ำนะครับน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับใส่รวมกันเลย น้ำเชื่อมนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการทำขนมไหว้พระจันทร์ จากนั้นนะครับก็เติมน้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยกันไม่ให้น้ำตาลทรายเกิดผลึกนะครับเวลาที่เราต้มไปจะเกิดเกล็ดขาวๆอย่างเงี้ย พวกกรดในน้ำมะนาวก็จะช่วยได้นะครับ คนให้เข้ากันนิดหน่อยนะครับผมก็ตั้งไฟกลางนะครับอย่าตั้งไฟแรงจนเกินไป จากนั้นนะครับก็ต้มนะครับต้มน้ำเชื่อมของเราไปเรื่อยๆ น้ำเชื่อมก็เริ่มเดือดอย่างนี้นะครับเราก็จะปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆนะครับจนสีเข้มขึ้นนะครับพอได้แบบนี้เดี๋ยวเราจะกรองแล้วก็ใส่ภาชนะพักเอาไว้นะครับให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำน้ำเชื่อมมาใช้ หลังจากที่น้ำเชื่อมเย็นแล้วนะครับเราก็มาเตรียมขนมไหว้พระจันทร์กันนะครับ ก็จะมีน้ำมันพืชนะครับ น้ำเชื่อมที่เราทำไว้ อันนี้เป็นน้ำด่างนะครับหรือว่าน้ำอัลคาไลน์นะ ถ้าใครไม่มีนะครับผมเขียนวิธีการทำให้แล้ว แป้งเค้ก ขั้นแรกนะครับเราเอาน้ำเชื่อมนะ น้ำเชื่อมผสมกับน้ำมันให้เข้ากัน น้ำเชื่อมกับน้ำมันนะครับใส่รวมกันแล้วก็คนให้เข้ากัน ส่วนมากเนี่ยน้ำเชื่อมนะครับเขาก็จะทำเตรียมไว้ก่อนเป็นอาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่ายิ่งทิ้งไว้นานนะครับสีเขาจะยิ่งสวยขึ้น คนส่วนผสมให้เข้ากัน น้ำเชื่อมละลายแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำด่างลงไปนะครับวิธีการทำน้ำด่างนะครับผมขึ้นให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับเข้าไปดูได้ คนส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันก็ตามด้วยแป้งเค้กนะครับแป้งเค้กเนี่ยผมร่อนไว้แล้วนะครับอันนี้ร่อนก่อนเนาะแล้วก็เอามาใช้ ใช้ไม้พายนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ลักษณะก็จะเป็นหนืดๆนะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาล นะ ได้แบบนี้นะครับ เราก็จะพักไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะครับ แต่อันเนี้ยแป้งที่ผมพักไว้เนี่ย ผมพักไว้ 1 คืนครับ แล้วก็ อีกวันหนึ่งตอนเช้าก็มาทำ โอเคนะครับ แลบไว้แช่เย็นนะครับ แช่เย็นพักเอาไว้ อันนี้นะครับ ก่อนเอาออกจากตู้นะครับ ก็ปั้นไส้นะครับ ผมใช้ไส้ทุเรียนกวนนะ ก้อนละประมาณ 90 กรัมนะครับ ระหว่างนี้เราก็ วอร์มเตาเลยนะครับ ไฟที่ผมวอร์มก็ประมาณ 190 องศา โอเค ทีนี้ตัวแป้งนะครับ แป้งที่เราแช่เย็นพักไว้ก็เริ่มเซตตัวเนาะ ทีนี้อันนี้คือแป้งอีกส่วนหนึ่งนะครับ แป้งเค้กอีกส่วนหนึ่งใส่ลงไปนะครับ อันเนี้ยผมก็ร่อนไว้เช่นกันนะครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน ค่อยๆผสมนะครับ ผสม2ส่วนให้เข้ากัน นวดนะครับ นวดจนไม่เหลือพวกเศษแป้งหรือว่าผงแป้งต่างๆนะครับ ให้เนื้อเนียนเข้ากัน ได้แบบนี้นะครับ ผมจะแบ่งนะครับ แบ่งแป้งเป็นก้อนละประมาณ 45 กรัม นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแป้งบางกว่านี้ก็สามารถจะ ใช้ประมาณสัก 40 กรัมก็ได้ครับ 45 กรัมปั้นกลมแล้วก็วางพักเอาไว้ นะครับ ทีนี้เราก็จะมาห่อไส้ นะครับ อันนี้ไส้ของผมนะครับ ทุเรียนกวนที่ผมเอามาใช้เนี่ย เขายังไม่ค่อยคลายตัวเท่าไหร่นะครับ เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ชั่งแล้วก็ปั้นนะครับ เป็นก้อนกลมๆ วางพักเอาไว้ ห่อไส้นี่ก็จะยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆไล่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เก็บ นะครับ จังหวะสุดท้ายนี่แหละครับ เก็บปลายให้สนิท นะครับ แล้วก็คลึงกลม วางพักเอาไว้ อันอื่นก็ทำเช่นกันนะครับ พยายามกดให้แบนๆนะครับ ให้แบนๆบางๆ แล้วก็ห่อ ค่อยๆรวบนะครับ กด ปั้นกลมนะครับวางพักเอาไว้ ทำจนครบนะครับก็เตรียมพิมพ์นะขนาดพิมพ์ที่ใช้นะครับผมก็ใช้พิมพ์100 กรัมนะครับเขาก็จะมีเป็นไซส์ขายอยู่เนาะ ทาพิมพ์ด้วยน้ำมันนะครับน้ำมันพืชบางๆเอาไว้ จากนั้นนะครับก็เอาตัวแป้งที่เราปั้นไว้นะครับใส่ลงไปในพิมพ์ จัดทรงนิดนึงนะครับ มุมกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะครับ จากนั้นก็กดนะครับกดให้แน่นๆโอเคได้ประมาณนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็ทำเช่นกันนะทาน้ำมันบางๆ ใส่ตัวแป้งนะครับ ลงไปในพิมพ์ จัดทรงให้ดีนะครับ โอเค แล้วก็นะครับกดให้แน่น ทำจนครบนะครับเราจะเอาขนมไหว้พระจันทร์นะครับเข้าอบนะครับไฟประมาณ190องศาผมจะอบเป็นเวลา 8-10 นาทีนะครับอบรอบแรก ครบเวลานะครับก็เอาขนมไหว้พระจันทร์ออกจากเตานะครับ สีอาจจะดูซีดๆนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะทาหน้าเขานะครับหน้าขนมไหว้พระจันทร์ด้วย ไข่ไก่นะครับ1ฟองน้ำ1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำเชื่อม1ช้อนชานะครับผสมให้เข้ากัน ทาบางๆนะครับให้ทั่ว จากนั้นนะครับก็เอาขนมไหว้พระจันทร์เราเข้าอบอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะอบประมาณ 5-8 นาทีนะครับให้สีเขามีความเข้มแล้วก็มีความสวย ครบเวลานะครับก็เอาขนมไหว้พระจันทร์ออกมานะครับสีเข้มขึ้นแล้ว นะครับได้แบบนี้โอเคพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน
อันนี้นะครับก็เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะครับ EP 1นะครับก็ ลองตัวแป้งด้วยนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงซึ่งพูดจริงๆก็คือผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ว่าส่วนตัวนี้ชอบกินขนมไหว้พระจันทร์มากๆนะครับก็เลยอยากทำ นะก็ลองดูครับเดี๋ยวเราลองดูเนื้อด้านในอันนี้ผมพักไว้2วันแล้วนะครับเพราะว่าวันแรกที่อบมาเนี่ยถ้าเรากินวันแรกเลยเนี่ยตัวแป้งนะครับเขาจะมีความกรอบหรือมีความแข็งอยู่นั่นเอง ถ้าเราบ่มไปเรื่อยๆนะครับสัก 2-3 วันเนี่ยตัวแป้งจะมีความนุ่มขึ้น นะครับโอเค อันนี้เป็นไส้ทุเรียนกวนนะครับ โอเค ดูนะครับด้านในเนาะ ตัวเนี้ยแป้งจะหนาไปนิดนึงนะครับซึ่งตอนห่อเนี่ยห่อยากพอสมควรเลย นะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูนะครับ หลังจากที่ชิมไปนะครับก็รู้สึกนะครับว่าตัวแป้งเนี่ยจะมีความหนาแล้วก็ จะมีลักษณะออกร่วนนิดนึงนะครับไม่ได้แบบ เหนียวนุ่มมากนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวนะครับ คิดว่าแป้งเนี่ยอาจจะต้องปรับอีกนิดนึงนะครับให้เขามีความฉ่ำกว่านี้หน่อย นะครับส่วนตัวไส้นี้ทุเรียนกวนนะครับไม่ได้ทำเองเนาะ แล้วก็เรื่องของรูปร่างนะครับเวลาตอนขึ้นรูปหรือว่าตอนที่กดพิมพ์เนี่ย ตัวไส้ทุเรียนกวนที่ผมเอาออกมาเนี่ยเขายังไม่ค่อยคลายตัวดีเท่าที่ควรนะครับก็คือเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วผมก็ปั้นเลยนะครับพอปั้นเลยเนี่ยตัวเขาจะมีความแข็งเวลาที่กดไปนะครับรูปทรงเขาก็จะไม่เป็นไปตามพิมพ์เนาะเขาก็จะแบบ บิดบิดเบี้ยวๆตอนที่เราขึงตั้งแต่ตอนแรกนะครับเดี๋ยวก็ค่อยแก้ตัวใหม่นะครับใน EP 2 ยังไงก็รอดู EP 2 ด้วยนะครับ โอเคผมว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ แป้งร่วนไป